เมียนพังเหมือนแต่ตีหัวหน้าสวนผักข่อยอะ ฮะ
บ่พังไปเบิ่งแล้ว
ฮะ
<coughs> ไปเบิ่งแล้วไปหดน้ำบางนึง
พังแล้วติ
บ่พังบ่พังโอเคอยู่
ฮอดจังได๋ข่อยบอกมันบ่ให้ยกเขามาฮอด
โอเคคือเก่าสวนผักโอเค
ยกเอาแต่หญ้าออกซื่อๆมันแฮงถามข่อยพอบ่เอาว่าเอาอีกว่าเบิดเลยข่อยลากมาก็กินออกไว้มันอีกเนาะ
อ๋ออย่างนั้นน่ะ เจ้
ครับนั่นก็เป็นเสียงหนุ่มอุบลนะครับหนุ่มอุบลลูกอีสานครับผม
ตอนให้แล้ว
<laughs> เฮ็ดซอยไหนหัวหน้า ฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ครับมื้อนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาเฮ็ดของหวานครับผม มื้อนี้ก็จะต้มถั่วลันเตากินนะครับ ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็ เติมกะทิลงไปนะครับ เฮ็ดพอได้กินครับพี่น้องนี่ครับ ตัวเก็บมาก็ต้องเฮ็ดกินครับผม
พ่อเด้อบังเด้อมีสอดแนมแต่อยู่นี่
ก็จะเอาเบิดนี่แหละครับ จะแกะเบิดเลยครับผม เม็ดสวยๆครับ เม็ดสวยๆงามๆนี่ครับ ครับก็แกะไปเรื่อยๆครับนี่ก็ได้หลายเติบแล้ว นี่ก็เบิ่ง แกะไปน้ำกับเบิ่งไล่หมูไปน้ำนะครับเป็น น้องอาร์ตนะครับ น้องอาร์ตบ้านเพื่อนก็ชื่อว่าอย่างไรเนาะ บอกเล่าหาข่าวมิ้นนะครับเพื่อนก็ เป็นการเบิ่งซอยหมูนะครับซอยรุ่นน้องๆเพิ่น บอกเล่าหาข่าวมิ้น รู้จักกันก็มีเวลาว่างก็จังซี่แหละครับพี่น้องก็ ไปเบิ่งให้กำลังใจเพิ่น รุ่นน้องๆเพิ่นเนาะครับเนาะผู้เพิ่นเฮ็ด YouTube มาที่หลัง ครับนี่กับบาวขอนแก่นครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังกินน้อ
โอ้ทอดปลาครับ
ใส่เบิ่งดูปลาหยัง
ครับผมปลานิ่งครับผม
นี่ครับไปตกมามื้อนี้บ่โอ้มาทานครับผม
แมนครับ ก็ได้กินแรงครับ
เพิ่นก็จะทอดปลานะครับ ผมก็เดี๋ยว จะพาพี่ๆน้องๆครับไปเฮ็ด ต้มถั่วลันเตาครับ
แข็งบ่ แข็งค่อยบ่ ฮะ แข็งบ่
โอ้ย โอ้ย
แกะนั่งจอนวะ โอ้เนี่ย ตาย โอ้ ใจจริงเลยเด้อ
โอ้ขาปานนี้มันบ่เหลือดอก เฮ้ย
ปลานี่ถุงละเท่าไหร่นี่ อันนี้ ปลาบ่แม่นปลาหวานเนาะ ปลาแห้งถ้าปลาหวานมันจะเป็นสีชมพูครับ
บ่
เขาจะเฮ็ดเป็นสีอันนี้มันเขาเฮ็ดปลาแห้งมาธรรมดา ถุงหนึงกับแพงครับประมาณเท่าไหร่10บ่
15 บาทบ่
15เชเกลกับประมาณ120ประมาณ120 บาทครับ ถุงหนึงบ่หลาย จะกำ เดี๋ยวนอก
สองคำเหรอครับผม
ำบ่มีบอกครับ
เนี่ยครับ
100 กรัมแม่นบ่นี่
เออ
น่าจะแม่นตัวนี้ครับ100 กรัม ขีดเดียว ขีดเดียว100 กว่าโอ้โหอำมหิต <laughs> ก็เฮ็ดแนวกินแนวอยากครับอยู่ครัว ครัวก็ประมาณนี้แหละครับ ความ สะอาดก็บ่ปานใดครับแต่ว่าก็สุขอนามัยก็ กินร้อนช้อนกลางบ่
กินร้อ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 น
<laughs> แล้วร้อนๆ <laughs> กินฮ้อนๆครับ
กินร้อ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 น
กินฮ้อนๆเฮ็ดใหม่ๆครับ บ่าวสุรินทร์เพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่น่ะ ครับนี่ก็บ่าวสุรินทร์ครับเพิ่นทอดปลา เมนูง่ายๆ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ส่วนมากก็ พี่ๆน้องๆเฮาเพื่อนๆนะครับเพิ่นก็จะนอน อยู่ในห้องครับแล้วก็จะออกมาเฮ็ดแนวกินแนวอยากทีละคนนะครับก็ตามสะดวกของไผของมันนะครับ เป็นมื้อพักผ่อนครับผม กินตอนไหนครับนี่แลงหรือเช้าพร้อม
ตอนนี้นะครับผม กินตอนนี้ครับบ่เช้าบ่แลงครับ เช้าข้ามไหม
ตาลุงบอลกินของหวานนะ
ครับลองมึงเลยเด้แซ่บเลยคัก
ฮะ
คัก
นะครับ ลุงบอล
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่นะครับ กินแล้วบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคครับผม ครับนี่ก็ เป็นของหวานนะครับ นี่ครับที่เฮ็ดมื้อนี้ เดี๋ยวนะครับ ปรับกล้องก่อน ครับนี่ครับเป็นหวานถั่วลันเตาครับพี่น้องครับ ครับ ก็เฮ็ดพอได้กินเนาะครับเนาะ ต้มกำลังพอดีครับ ก็บ่เปื่อยแห้งแล้วก็นี่ครับเป็น กำลังเละ กำลังจะเละนะครับพอดีพอดีสุกพอดีครับผม ถือว่า ครั้งแรกนะครับที่ลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่แค่3อย่างครับ ผมก็ใส่แค่3อย่างเองใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ เกลือน้อยนึง ตัดหวานเนาะครับเนาะแล้วก็ใส่ ราดด้วยกะทินะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ครับ ก็ใส่กล้องเขา <laughs> กล้องเขานะครับเนื่องจากว่าถ่ายใกล้นะครับบ่เห็น แซ่บครับพี่น้อง กินน้ำกันครับแซ่บๆ ต้องเอาไว้ให้เย็นก่อนครับอันนี้ก็อุ่นๆพอดี นะครับพี่น้อง กินน้ำกันครับแซ่บๆ ก็เฮ็ดแล้วก็เอาไปคั่วแล้วครับ ปลาเกียวบ่ทันได้เลิกงานครับ ปลาเกียวเพิ่นไปแพ็กงาน กับบ่าวทองคำแล้วก็บ่าวทองคำบ้านม่วงนะครับแล้วก็ ปลาเกียวเพิ่นไป แพ็กงานครับผมบ่ทันได้เลิกมากอะจะได้กินคือกันล่ะครับ ต้มหม้อบางใหญ่ครับกินน้ำกันเบิดล่ะครับ กินนุ่มบนไปกินแล้วเพิ่นถอดเสื้อ <laughs> ก็เลยบ่อยากทายเพิ่นนะครับ กินน้ำกันครับแซ่บๆ ก็โอเคครับในคลิปนี้ก็ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ พาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเก็บถั่วแล้วก็เอามาเฮ็ดหวานนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ ครั้งแรกนะครับที่เฮ็ดออกมาที่เป็นถั่วลันเตานะครับ ผมว่าก็พอกินนะครับ ถือว่ารสชาติก็โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ติดตามให้กำลังใจโชคชัยอินไทยแลนด์มาด้วยตลอดครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับให้อยู่ดีมีแห้งกันเบิดทุกคนครับผมสวัสดีครับ กินต่อครับ <laughs> กินต่อกินต่อ
โอ้ กินของหวานไหม นี่ของหวานไหนมาดูดิ เออมา นี่โชคทำมาให้หน่อยหม้อบักใหญ่เลย มา
แล้วตอนเช้าเหรอ
ไม่มาตอนเช้าตอนนี้แหละ
ตอนเที่ยงเหรอ
มันหมดเลยนี่
หมดไม่ไหนหรอ
หมดแล้วมันก็หมดเลยนะดูนะ อย่างนี้เนาะ ใช่ครับ หวานยัน หวานสุกหน่อย แซ่บครับ
อ้าวปลาเกียวมาแล้วทีครับ
กินข้าวอยู่
พอเห็นหน้าพอเห็นหน้า ถอยไปอีกโอ้ยผมเพิ่งอาบน้ำมาครับ
ก่อนเนาะ
โอ้คือหนาวแต่ครับหนาวบ่นี่บ่อาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำเย็น
โอ้ ปลานี่แหละครับปลาเกียวเพิ่นเลิกงานที่หลังหมู่นะครับกินเขาบ่ค่อยตรงกันจักเทื่อหรอกครับ ผู้หนึงเฮ็ดงานหม่องหนึงอีกผู้หนึงเฮ็ดหม่องหนึงครับโอ้ผมอาบน้ำมาครับผม
มันเลิกรุ่นไหนเนาะลงไปวง6 โมงนึงเนาะ
แม่นบ่ บ่ทุกมื้อนะทุกมื้อ
เบรกเที่ยงพุ่นนะ
เฮ็ดงานคนละเวลาครับผมบ่แม่นว่าเลิกรุ่นเลิกอันนี้บ่ว่าเฮ็ดหลายเด้หมายความว่า งานเฮ็ดคนละเวลาครับ ผู้ตั้งเลทก็ให้เบรกตอนเที่ยงแล้วก็เข้าไปตอนมื้อแลง อ้าวแมว แมวห้องแมวนะครับ ปากเกี่ยวกัน เดี๋ยวเก็บมาให้เฮ็ดอีกหม้อใหญ่ๆอีกเอาอีกเอาอีก
นิ่มจังเลยนะ
เอานี่เอาอีก
โอ้ยบ่มีจ่องตักเนาะ
<laughs> บ่ จองอยู่ครัวพุ่นน่ะ ถ้าพี่อยู่ครัวเอา เดี๋ยวเที่ยวรุ่นเอาเนื้อหลายๆกว่านี้ เอาเม็ดหลายๆกว่านี้
หาอยู่
กินกินกิน ตักเอาเม็ดถั่วนำได้ไหม
โอ้มันเน้นหน่อยดิ
ได้สดน้ำครับผม
สดน้ำอยู่ แต่แพง
มาทานเลยเนาะ ครับ
เจ้าได้กินหรือเปล่า
กินแล้วกินแล้ว
เนาะ
กินออกกล้องไปแล้ว
ว่ามันเห็นแต่คนอื่นกิน
<laughs> โอ้ยกินเม็ดถ้วยงี้พุ่นนะ
น้อยมื้อเช้ากินอีก
กินนี่ล่ะตอนเช้าแห้งแซ่บเพราะว่าน่ะเย็นๆนั่นละเจ้ากินเลย พอดีละโอเคเข้าห้องก่อนครับหนาวครับผมอาบน้ำมา ครับไปพอกันคลิปหน้าครับ นี่กับปากเกียวครับผมเพิ่งเลิกงานมา แซ่บๆสั้นดอกว่า
เนาะ
แจ๋วคนนะแจ๋ว